สู่บทบาทแห่งการเริ่มงานวันแรกกับ Salary Man และหนูชิยุกะ โอเคครับ กลับมาอยู่กับ MJ กันต่อนะครับ กับ The Sims DLC Snowy Escape part นี้ครับ เราจะเริ่มงานอีก 4 ชั่วโมงแล้ว เขาตื่นตี 5ผมปรับเวลาโคตรดีอ่ะ ผมว่าจะปรับเวลาเขาให้ตื่นประมาณ 6 โมงอะไรอย่างเงี้ยกำลังดีครับ แต่ทำไมวันนี้เขาเบื่อ อ๋อ ไม่ได้ไปปาร์ตี้สุดเซ็งเลยหนูอะทำงานก่อนสิ เดี๋ยวพาไปปาร์ตี้นะ ดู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 กินข้าวเช้าให้เรียบร้อย อาบน้ำให้เสร็จครับ พร้อมทำงานวันแรกกัน ไปเป็นพนักงานบริษัทหรือมนุษย์เงินเดือนกันนะ แล้วก็ห้องครัวผมปรับไปแล้วนี่ไง ผมอยากให้มันดูไอ้นั่นครับ สว่างหน่อยอะ่ะ ก็เลยลงหน้าต่างเยอะๆอย่างนี้เลย เพิ่งรู้ไงว่าหน้าต่างมันชนกันอย่างนี้ได้ครับ แล้วมันก็ดูสวยด้วยเห็นปะเนี่ย ผมเอาหน้าต่าง2อันน่ะ ชนกันทำนองนี้เลย มันก็จะเป็นตรงกลางประมาณนี้ ที่เราสามารถตกแต่งเพิ่มเติมได้ครับ แล้วก็ลงของตกแต่งไปเพื่อความสวย เฮ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้เราได้ 10% คืนนะ ถ้าจ่าย 500อ่ะ น่าสนนะ ให้เขาทำงานก่อนแล้วกันครับ ได้เงินก่อน แล้วเดี๋ยวกลับมาแต่งบ้านกันนะ เพราะผมว่าตรงนี้มันยังโล่งๆเนาะ ที่จริงตรงนี้มันต้องเล็กกว่านี้หน่อยครับ ผมทำให้มันเท่ากันไง มันก็เลยดูใหญ่อะเราไม่สามารถจอดรถได้ครับ ยกเว้นไปหามอสมาอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็ไม่สามารถขับได้จริงเนาะ ก็เลยว่าจะทำตรงนี้ใหม่ให้เป็นเหมือนกับที่นั่งเล่นชิลๆนอกบ้านได้ แล้วเดี๋ยวพอมีเงินก็ค่อยขยับข้างหลังไปครับ น่าจะมาตอนที่ผมทำชั้น2อะแหละ เพราะว่าข้างบนน่ะ เราจะมีระเบียงสวยๆให้เล่นด้วย แล้วก็บ้านหลังนี้น่าจะ3ชั้นหรือ4ชั้นนี่แหละครับ เดี๋ยวดูก่อนละกัน ว่าเหมือนกับว่าเงินเดือนเขาอะได้สูงสุดเท่าไหร่นะ โอเค อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วหนูอะกินโปรตีนบาร์ก่อนไปทำงานไหม จะได้ไม่ต้องกินข้าว ไม่อ้วนนะครับไอตัวเนี้ย กินได้ เอ้าเน่าเฮ้ยไม่กินไม่กิน เดี๋ยวท้องเสีย มันเน่าด้วยเหรอวะเนี่ย โคตรเซ็ง หรือว่ามันกินได้ตลอดนะ โปรตีนบาร์ไม่มีทางเน่าไม่ใช่เหรอ โอเค แล้วก็รูปต่างๆครับ เอาลงไปก่อน นี่ใครอ่ะ อ๋อ หนูโมนาลิซานะ สาวผมยาวของเรา ไปทางนี้ มีกล้องด้วยครับ เพิ่งเห็น โอเค เขาน่าจะเป็นเหมือนกับฟรีแลนซ์มาก่อนไง ปลดล็อกกล้องตัวนี้แล้วเนี่ย สามารถขายได้ทำนองนี้ไง แล้วดูทีวีข้างหลังนั่นน่ะ ใช่ไหมแน่หนูอ่ะ โอเค ทำงานอีกกี่ชั่วโมงเนี่ย อีก2ชั่วโมง ทิ้งขยะก่อนตอนนี้ พยายามทำให้บ้านสะอาดเข้าไว้ครับ เพราะมันจะสกปรกมันจะไม่สวยไง แต่ผมว่าบ้านอย่างเงี้ยเนาะ มันใช้งานได้สะดวกดีอะตื่นมาก็เข้าห้องน้ำอะไรอย่างงี้ หิวก็เดินเข้าห้องครัว มันจะแค่2 step เองครับ ไปห้องครัวกับห้องน้ำเห็นปะ บ้านเล็กอะก็ใช่ว่าจะไม่ดีนะครับ มันสะดวกดีเนาะ อยากทำอะไรก็แป๊บเดียวเดินถึงแล้วอย่างเงี้ย ถ้าบ้านหลังใหญ่อะจะเดินลำบากหน่อยไง เพราะฉะนั้นทรงบ้านเนี่ยผมจะไม่เปลี่ยนแหละ ผมจะเอาไว้ประมาณนี้แหละ ที่เหลือก็คือขยายชั้นขึ้นไปทำห้องนอนให้ใหญ่ขึ้นทำนองนี้เนาะน่าจะสวยอะ แต่ผมมีแปลนบ้านแล้วครับ รับรอง modern แน่นอนพูดเลย แต่เงินไม่มี เงินมีอยู่ 3,800 สุดเซ็งอะ
Ah.
เบื่อกันอะหนูอะ ต้องซื้อตู้เพลงให้เขาแล้วมั้งเนี่ย เขาเป็นเหมือนกับสาย dance ทำนองนี่ไงสายปาร์ตี้ แต่ดันไม่มีนั่นนะ ตู้เพลงให้เขาโอเค เดี๋ยวค่อยซื้อละกัน พร้อมทำงานในอีก
Ah.
2 ชั่วโมง โอเค เราจะไปทำงานรอบแรกกันครับ เข้าบริษัทรอบแรก กับการเริ่มงานรอบแรกของหนูชิยุกะของผม โอเคไป อีก1 ชั่วโมงครับ รอไปทำงานกันดีกว่าตอนนี้ ให้เขาพักผ่อนไปนะ แล้วเดี๋ยวเริ่มทำงานแล้ว ต้อง up อะพูดเลย ตอนนี้ skill เขา4หมดแล้วครับ นี่ไง ผมเตรียมความพร้อมไว้หมดแล้ว skill งานเขียน 4 ที่สามารถหาเงินได้ แล้วก็ skill ไอ้ตรงนั้นครับ logic 4 เท่ากัน นี่ไง งานเขียนก็คือสามารถเขียนหนังสือเรื่องสั้นได้ใช่ไหม นี่ไง สามารถเขียนประมาณนี้ได้ครับ short story หาเงินรายวันได้แล้วคราวนี้ สุดยอด แต่ขอไปทำงานก่อนนะตอนนี้ เดี๋ยว skill เขาไอ้นั่นครับ มันเพิ่มสูงเกินไปไม่ดีไง แล้วเขาก็ไอ้นี่ด้วยเหนื่อยด้วยการเขียนหนังสืออะให้เขาทำงานก่อน มาแล้ว อ๋อ นี่ชุดเหรอ ชุดพนักงานบริษัท เฮ้ย น่ารักอะ อยากซื้อมาใส่ ไปทำงานเรียบร้อย โอเค ชุดน่ารักดีเนาะ ผมอยากได้เลยอะ มันไม่มีให้เราแต่งอย่างนี้ไง แสดงว่าเราต้องปลดล็อกไปเรื่อยๆครับ เราถึงจะได้ชุดตัวนี้นะ โอเค work hard ไปเลย เพื่อความแจ่มครับชึบมีเหมือนกับ work overtime ด้วยนะ เราจะเหมือนกับทำงาน OT ได้ทำนองนี้ไง ได้เงินเพิ่มเติม 140 โอเค แล้วก็ up ไหม ไม่ถึงครึ่งเหรอ โอเคทำบีฟต่อ เฮ้ยแต่ผมชอบชุดเขาอะเนาะดูดิ ดูทำหน้า ไอ้นั่นอีกแล้วนะ ตาเหล่อีกแล้วนะหนูว่าโอเคเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อย เฮ้ยอยากได้ชุดนี้เลยอะ ผมต้องปลดล็อกชุดนี้ให้ได้ครับ เราเอาไปขายไง คนอื่นจะได้มีใส่ไม่ใช่อะไร แล้วก็กินข้าว โปรตีนบาร์ก็เจ๋งหมด อุตส่าห์ซื้อไว้ต้อง10 อัน ทำบีฟงานก่อนครับ ส่ง report ให้เรียบร้อย มันขึ้นน้อยเนาะ ตอนแรกผมนึกว่าขึ้นเยอะโคตรอะไม่ใช่ครับ เนี่ย ขึ้นกระจึง หรือว่าเขาเบื่อก็ไม่รู้เนาะ เขาน่าจะเบื่อทำนองนี้ไง ก็เลยเหมือนกับ skill งานอะขึ้นช้า เขาต้องเหมือนกับ happy หรืออะไรอย่างเงี้ยเต็มครับ น่าจะดีอะ มนลิซ่าโทรมา โอเค เดี๋ยวผมลงให้ก่อนครับ ตู้เพลงให้เขาน่าจะดีนะ เพราะว่าเขาต้องการ dance ไง ต้องการปาร์ตี้ทำนองเนี้ย เฮ้ยแต่อย่างเงี้ย เป็นเหมือนกับคนญี่ปุ่นเดียวผมชอบอ่ะเพื่อนผมคนหนึ่งก็ประมาณนี้แหละ ทำงานบริษัทเหมือนกันนะ แล้วก็ต้องเที่ยวทุกวันไง ไม่มีเวลานอนอะไรอย่างเงี้ย feel โคตรดีอ่ะ โคตร real ครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวผมลงตรงนี้ก่อนนะ ตู้เพลง โอเคเรียบร้อยครับได้เงินคืน 10% นะเงินเหลือ 2,000 เลยตู้เพลงอย่างแพงอ่ะเฮ้ยอยากทำร้านคาราโอเกะให้เขาเลยอ่ะมันจะได้ feel แบบญี่ปุ่นเนี่ย เลิกงานปุ๊บไปเที่ยวคาราโอเกะทำนองนี้ก่อนกลับบ้านนะ เฮ้ย feel ได้ feel ได้ครับโอเคให้เขากินข้าวก่อนตอนนี้แล้วเดี๋ยวเราส่ง report งานก่อนครับจะได้ผ่านตัวนี้ไงพรุ่งนี้ต้อง up ให้ได้พูดเลยใน part นี้ต้อง up สัก1งานครับ1เลเวลอ่ะน่าจะดี ทำไม up ค้างอย่างเงี้ยเนาะเงินมันได้น้อยมากอะ140สุดเศร้าเลยอะ แล้วเดี๋ยวเราเริ่มทำกิจวัตรของเขากิจวัตรประจำวันของเขาอะให้มัน perfect เราจะได้ไปเที่ยวพักผ่อนคาราโอเกะได้ไปบาร์ในเมืองทำนองเดี๋ยวดู อารมณ์ไม่ดีด้วย <laughs> อยากปาร์ตี้ไง แล้วผมก็ดันทำไอ้ปณิธานเขาอะเนาะโคตรเข้าอะ เป็นสาวแบบพนักงานบริษัททำนองนี้เลย ดู อย่าเขี่ยข้าวได้ไหมหนูอะ กินให้เรียบร้อยด้วย เหมือนไม่เห็นด้วยอะอยากไปเที่ยวไง โอเคแล้วก็พร้อมนอนผมจะให้เขานอนประมาณ4 ทุ่มครับมันจะได้ตื่นประมาณตี 3ตี 4อย่างเงี้ยพอดี เราจะได้มีเวลาเหมือนกับมาออกกำลังกายมากินข้าวยามเช้าอะไรอย่างงี้ได้ครับ ผมว่าประมาณนั้นนะกำลังดีเนาะนอน4 ทุ่มอะ แต่นิสัยเขาใช่เลยเนาะนิสัยโคตรคนญี่ปุ่นอะโคตรแจ่ม ต้องแบบไปเที่ยวหลังจากเลิกงานด้วยอย่างเงี้ย โอเคฟันก็หมดด้วยนะสุดเศร้าอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยตื่นมาดูทีวีแล้วกันครับให้เขาส่งงานก่อน report ตัวนี้ เราจะได้ up พรุ่งนี้กันนะ แจ่มๆแน่นอนนะพรุ่งนี้ขอ up หน่อยเถอะนาย เงินน้อยเกิน140อะ ซื้อเก้าอี้ตัวหนึ่งยังไม่ได้เลยอะ140อะโคตรเศร้า เดี๋ยวเก็บให้หนูอะโอเคเก็บเอง เขาไอ้นี่ครับรักษาความสะอาดได้อยู่นะ ถ้าเป็นคนอื่นผมเล่นคนอื่นอย่างเงี้ยไม่เก็บทิ้งจานไปเรื่อยเปื่อยนะ คนนี้แบบสะอาดอยู่สุดยอด โอเคเรียบร้อยครับเราจะทำต่อไปได้หรือเปล่าอ่ะไอ้ตรงเนี้ย เพราะว่ามันเพิ่ม2อันได้ครับนี่ไงแต่มันจะเพิ่มน้อยนะครับ logic กับงานเขียนนะแต่มันจะเพิ่ม2อันพร้อมกันเลยซึ่งโคตรดีอ่ะโอเคพร้อมนอนหนูอ่ะ4 ทุ่มกว่าแล้วพวกนี้ตื่นไปทำงานกัน ชอบชุดน่ะน่ารักโคตร เป๊ะเลยตี 5เป๊ะๆครับ นี่มันมนุษย์เงินเดือนชัดๆสุดยอดเพราะตื่นมาอารมณ์ดีเลยโอเคเดี๋ยวอาบน้ำก่อน ดิ้นทุกวันหนูอะ ดิ้นกันตรงที่นอนนี่แหละ อันนี้มันวิถีชีวิตมนุษย์เงินเดือนเลยนะเนี่ยสุดยอดเนาะ โคตรเลียวอะโอเคแล้วก็ดูทีวีให้เรียบร้อยงานผมเสร็จหมดแล้วครับพร้อมลุยอะวันนี้ผมจะอัพแน่นอนครับเป็นระดับ2กัน ตอนนี้เหมือนเรายังไม่ผ่านโปรใช่ไหมเนี่ย เหมือนเป็นพนักงานหน้าใหม่ทำนองนี้ไงครับต้องผ่านโปรก่อนมันน่าจะมีแบบโปรงานเนาะ เหมือนทำ7 วันอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้เลียวไงหรือแบบเดือนหนึ่งเพื่อจะผ่านโปรอ่ะอันนี้มันไม่มีครับเรามาถึงปุ๊บเราได้เริ่มงานเลยไม่มีการสมัครงานทำเหมือนกับอินโฟเข้าไปสมัครอะไรอย่างงี้ไม่มีนะ นั่งดูให้เรียบร้อยด้วยหนูอะ อ๋อนั่งไม่ได้เหรอ มันติดอะไรอะ ติดนี่แน่เลยครับ ก็เลยนั่งดูไม่ได้ โอเค ผมต้องขยับมาตรงนี้เนาะ น่าจะดี โอเค เดี๋ยวแก้ก่อน อ่ะฮะ เรียบร้อย ลองนั่งดู อยากให้เขานั่งดูทีวีให้เรียบร้อยไง ทีวีผมก็ลงทุนซื้อแบบจอใหญ่เลยนะเนี่ยเห็นปะเขาจะได้เพิ่มฟันแบบเยอะๆครับ เพราะผมว่างานนี้มันเครียดเนาะ พนักงานบริษัทอะมันต้องมีค่าฟันที่มันแบบเยอะ 100% เลยอะน่าจะดีนะ ฮะ ตอนนี้กี่โมงแล้ว 6 โมงโอเค ทำงานก็คือแบบ 10 โมงใช่ไหม 9 โมงเช้า โอเค คุยกับพุดดิ้งก็ไม่ได้ด้วยตอนนี้ พุดดิ้งยังไม่ตื่น ผมจะทำให้ค่าหนูพุดดิ้งอ่ะเป็น friend เหมือนเดิมครับ เพราะตอนนี้ดูดิ อยู่ๆก็ไม่ชอบกันเนาะ ยังไปเที่ยวบนเขาไปปีนเขากันอยู่เลยอะ adventure กันอยู่ ไม่ชอบหน้ากันซะงั้นพวกหนูอะ ใช่เรื่องมันเอา fit up อีกแล้ว <laughs> ออกกำลังกายแต่เช้าเลยไปวิ่งไหมล่ะหนูอะ ทันไหมเนี่ย โอเคไปวิ่งดีกว่า ยามเช้ายามเช้า ฟิตหุ่นหน่อย เพื่อความแจ่ม ดูวิดพื้นอยู่เนี่ย go jogging แถบนี้บรรยากาศดีอยู่แล้ว พูดเลยครับ ไม่มีเมืองมาให้รกลูกหูลูกตานะ มีแต่ป่า มีแต่ต้นไม้ บรรยากาศชิลๆอย่างนี้ ดีดีดีเลยทีเดียว ดูดูดูมันดูมัน ใช่ไหมเนี่ยนาย ตรงนั้นก็คือกำแพงบ้านผมปะอ๋อผมปิดข้างบนไว้ ก็ว่าทำไมมันแปลกๆวะ <laughs> ชั้นหนึ่ง สุดเศร้า เห็นป่ะ feel มันจะคนละเรื่องกันในเมืองเลยครับ ไม่มีตึก ไม่มีอะไรมาบังเราเลยอย่างเงี้ย เราจะเห็นวิวไกลๆได้เลยเนี้ยดีครับ ภาคเนี้ยโคตรดีเลย ผม recommend เลยอะ ลองจาก Stranger Ville ผมเลยนะภาคเนี้ย เล่นได้แบบโคตรยาวพูดเลย โอเค พร้อมทำงาน จ็อกกิ้งแค่นี้ครับ ยามเช้านะ ถ้าเราวิ่งในเมืองมันจะไกลกว่านี้เนาะ เขตเมืองอะ แต่เนี้ยมันจะเป็นแค่นี้ไงเขาก็วิ่งได้แค่นี้ทำนองเนี้ย วิ่งได้ไม่เยอะมากครับ ไปลุยงานกันดีกว่าวันนี้ พร้อมทำงานเลื่อนขั้นกันวันนี้ต้องเลื่อนให้ได้ ผมนึกว่าเมื่อวานมันเลื่อนไปแล้วไงงานอะดันไม่เลื่อนด้วย สุดเศร้าใจอะ โอเคครับ นี่ไงถึงบ้านแล้วไม่ up โอ้โหเซ็งแขนอะอยากให้ up อะ เศร้ามากเลยหนูอะโอเคเดี๋ยวนะ ดูทีวีก่อนเลยครับ เห็นป่ะ ถ้าเรา work hard จะเป็นอย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้นผมเลยเน้นทีวีให้เป็นเครื่องใหญ่ไง แบบนี้น่าจะดีครับ ถ้าเราแบบทีวีค่า fun น้อยๆอย่างเงี้ย กว่าจะเต็มหลอดตรงเนี้ยมันจะนานไง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราทำงานอีกรอบหนึ่งครับพรุ่งนี้นะ ผมจะเอาให้ up ระดับ2ให้ได้เนี่ย นึกว่าจะ up ง่ายๆเนาะเขาดันเป็นแบบ party girl อะไรอย่างงี้ไง แต่จบ part เนี้ยเดี๋ยวผมพาเขาไปเที่ยวดีกว่า ไปคาราโอเกะอะไรอย่างเงี้ยน่าจะดีเนาะ ดันค่าอุปนิสัยก็เป็นประมาณนี้เลยเล่นยากหน่อยครับ โอเค เอ้าทำไมไม่ดูทีวีหนูอะ มันพังเหรอ privacy อีก
Chilu.
เถอะอารมณ์ไม่ดีตลอดนะเนี่ย ใช่เรื่องวะเนี่ย ผมต้องตั้งไอ้นี่ไว้ใกล้ๆบ้านเลยเนาะ แหล่งท่องเที่ยวเขาอะทำคาราโอเกะก็ได้ครับ ตรงเนี้ยเนี่ยใกล้ๆบ้านอย่างนี้ไง เราจะไปเที่ยวคาราโอเกะเล็กๆ ตรงนี้ได้เนาะน่าจะดีอะ เขาจะได้ไม่ต้องเดินทางไกลครับ อันนี้มันคือไอ้นั่นนะบาร์ มันไม่มีคาราโอเกะอะไรไง เอ้ยผมไปปรับแต่งตรงนี้ได้นี่หว่า มีร้านคาราโอเกะเล็กๆไว้ครับ น่าจะดีอะ ดูช่องเด็กด้วยนะ ดู สุดยอดมากหนูอะ เป็นฉาว วัยน้อยอย่างเนี้ย เดี๋ยว ไม่เห็นเขายิ้มแย้มเลยเนาะ อยากดิ้นอย่างเดียวไง อยากปาร์ตี้ หน้าก็เลยเห็นประมาณเนี้ย ตาเหล่ๆ ดูแก้มดิ แก้มใหญ่โคตรเทะ ปากเขาเล็กเนาะ น่ารักดี โอเคพร้อมนอนครับ เดี๋ยวผมจะอัพงานตัวนี้ ก่อนจบ part นี้ครับ เพราะฉะนั้นเตรียมพร้อมนอน พรุ่งนี้เราจะไปทำงานอัพสายงานกัน ต้องเอาให้อัพให้ได้แขนโคตร สุดเศร้า โอเค อัพงานเรียบร้อย แขนจัด ในที่สุดครับเราก็อัพงานแล้ว skill ที่ผมทำไว้เตรียมพร้อมไว้เรียบร้อยครับ สู่ระดับงานที่ 3 ต่อไป ตอนนี้เราเป็นเหมือนกับไอ้นี่แหละครับ Salary person ระดับ 2 น่าจะเป็นเหมือนกับพนักงานออฟฟิศทั่วไปแหละครับ เงินก็คือ 28 per house ยังไม่ได้เยอะเท่าไหร่เนาะ รู้สึกว่าค่าไฟจะมาแล้วด้วยหรือเปล่า ไหนดูก่อน 5,000 โอ้โห ผมว่าเราเขียนหนังสือเพิ่มเติมดีกว่า ไม่งั้นจ่ายค่าไฟบ้านไม่ได้ว่ะ โคตรแพงอ่ะ 5,000 กว่าเลยครับ ค่าบำรุงบ้านของผมนะ แล้วก็ part นี้ก็จบประมาณนี้ครับ เดี๋ยว part หน้าเราจะมาลุยระดับ 4 กันนะ เพื่อขึ้นระดับ 5 เดี๋ยวผมดูก่อนละกันครับ ว่าผมต้องการจะทำอะไรเสริมเพิ่มเติม เพราะว่าตอนนี้หนูชิยุกะเขาอะ ติดค่าตัวนี้อยู่ครับ ผมต้องหาวิธีแก้ก่อนไงทำให้เขาไม่เบื่อหน่ายเวลากลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องไปเที่ยว เพราะว่าตอนนี้เห็นปะงานมันไม่ทันครับ เราต้องทำงานทุกๆ 14 ชั่วโมงเลย เพราะฉะนั้นต้องหาวิธีแก้ตรงนี้ครับทำให้เขาไม่เบื่อ ไปทำงานแบบเต็มประสิทธิภาพ แต่ผมหาวิธีแก้ก่อนนะ ก็จะเริ่มกัน part หน้าครับผม เราจะเลื่อนไประดับ 3 กันนะ ใน part หน้า ขึ้นยากเนาะ ตอนแรกนึกว่าจะขึ้นง่ายๆครับ ขึ้นโคตรยากเลย วันนี้เสร็จเรียบร้อย อารมณ์ไม่ดีอีกแล้วนะหนูอะดู กลับบ้านมาก็น่าเศร้าทุกวันเนี่ย สุดเซ็งเลยอะเดี๋ยวหาวิธีแก้ก่อนครับ part หน้าไม่มีความเบื่ออย่างนี้แน่นอนพูดเลย ไม่ได้เห็นหน้าแบบน่ารักน่ารักเลยเนาะดู จิ้มข้าวอยู่เนี่ยอย่างเซ็งเลยทีเดียว วันนี้ ไปแล้วครับผม ลาด้วยหน้าเบื่อๆของเขานะ เซ็งเลย หน้าก็น่ารักหนูอะทำหน้าทำตาให้มันดีๆหน่อยทีเดียว ดู